สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jollitific Season 2 Podcast ที่จะพาคุณไปหาคำตอบของคำถามเล็กๆ ที่หลายครั้งก็ทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับชีวิต วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องใกล้ตัวมากๆ การที่เราติดบางสิ่งจนงอมแงม มันเป็นแค่นิสัยธรรมดา หรือจริงๆแล้วเป็นอาการของการไม่สบายกันแน่ คุณเคยโดนคนรอบข้างบ่นไหมคะว่า ติดโทรศัพท์เกินไป ติดกาแฟทุกเช้า หรือติดซีรีส์จนดูยาวทั้งคืน แล้วเคยแอบถามตัวเองไหมคะว่า สรุปแล้วสิ่งเหล่านี้มันคือติดเป็นนิสัย หรือจริงๆแล้วเราป่วยกันแน่ วันนี้ Jollitific จะชวนทุกคนค่อยๆมองเรื่อง addiction ในมุมที่ต่างออกไปค่ะ Habit หรือนิสัย คือสิ่งที่เราทำซ้ำๆจนชินค่ะ เช่น ดื่มกาแฟตอนเช้า เช็คมือถือก่อนนอน หรือเปิดซีรีส์สักตอนก่อนนอน สิ่งเหล่านี้ยังอยู่ในการควบคุมของเรา วันไหนไม่ได้ทำก็อาจจะขัดใจนิดหน่อย แต่ก็ยังไปเรียนไปทำงาน ใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ถ้าเป็น addiction มันต่างออกไปค่ะ เพราะมันคือช่วงที่พฤติกรรมเหล่านั้นเริ่มคุมเราแทน เราอยากหยุดแต่หยุดไม่ได้ และผลกระทบเริ่มลามไปถึงชีวิตจริง Addiction ไม่ได้เกิดจากพฤติกรรมเดียว แต่มันรวมหลายอาการเข้าด้วยกันค่ะ บางครั้งเริ่มจากความอยากที่ห้ามใจไม่ได้ จากนั้นความเคยชินก็ทำให้เราต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะพอใจ ถ้าวันไหนหยุดไม่ได้ อาจเกิดความหงุดหงิด เครียด หรือมีอาการทางกาย และสุดท้ายกลับไปทำซ้ำ และเกิดขึ้นบ่อยมาก เมื่อสิ่งเหล่านี้รวมกัน เราจึงเรียกว่า ซินโดรม หรือกลุ่มอาการค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่นิสัยเล็กๆหลายคนอาจนึกถึงเหล้า บุหรี่ หรือยาเสพติด แต่จริงๆแล้ว behavioral addiction ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เช่น การติดเกม เล่นจนละเลยการนอน การเรียน หรือการงาน การติดพนัน เล่นจนเสียเงิน เสียความสัมพันธ์ แต่ก็ยังหยุดไม่ได้ หรือแม้แต่การติดซีรีส์ ตั้งใจจะดูตอนเดียว แต่กลายเป็นทั้งคืน ตื่นเช้าไปทำงานไม่ไหว สุขภาพพัง งานพัง ความสัมพันธ์ก็เริ่มสั่นคลอน แม้สิ่งเหล่านี้นะคะจะไม่ใช่สารเคมีเข้าสู่ร่างกาย แต่สมองเรายังทำงานผ่านโดปามีน reward system เหมือนกันทุกครั้งที่ชนะเกม ได้เงินพนัน หรือได้ดูตอนจบสุดฟิน สมองจะหลั่งสารความสุขออกมา ทำให้เราอยากกลับไปทำซ้ำอีกเรื่อยๆ วิธีสังเกตง่ายๆ คือดูว่าสิ่งนั้นกระทบกับชีวิตจริงหรือไม่ และเรายังควบคุมมันได้อยู่ไหม ถ้าเป็น habit นะคะ มันยังอยู่ในความควบคุมของเรา เช่น ดื่มกาแฟทุกเช้า วันไหนไม่ได้กินก็หงุดหงิดเล็กน้อย แต่ก็ยังทำงานได้ หรือดูซีรีส์สนุกๆก่อนนอน แต่ถ้ามีงานสำคัญวันรุ่งขึ้น ก็ยังเลือกปิดได้ค่ะ แต่ถ้าเป็น addiction เนี่ย มันจะเริ่มควบคุมเราแทน เราอยากหยุดแต่หยุดไม่ได้ สุขภาพพัง การงานหรือการเรียนเสีย ความสัมพันธ์ก็มีปัญหา บ่อยครั้งจะมีความเครียด ความหงุดหงิด ความกระสับกระส่าย และกลับไปทำซ้ำ เกิดขึ้นซ้ำๆ แม้จะตั้งใจเลิกไปแล้ว การมองว่า addiction เป็นความป่วยนะคะ จะช่วยลดการตีตราคนที่เจอกับมันค่ะ เพราะไม่ใช่เรื่องความเข้มแข็งหรืออ่อนแออย่างเดียว แต่เกี่ยวกับสมอง จิตใจ และสิ่งแวดล้อมที่ซับซ้อน เมื่อเรามองแบบนี้นะคะ เราก็จะเข้าใจและเห็นใจเขามากขึ้นค่ะ แล้วคำถามคือมันรักษาได้ไหม คำตอบคือมันอาจไม่ได้หายขาดแบบ 100% ค่ะ เหมือนเวลาเป็นหวัด แต่สามารถบำบัดและควบคุมได้ คล้ายกับโรคเรื้อรังอย่างเบาหวานหรือความดัน ที่ถ้าเราดูแลดีๆ เราก็อยู่กับมันได้ การบำบัดที่ใช้ก็มีหลายวิธีนะคะ ทั้งการทำ therapy แบบตัวต่อตัว การเข้ากลุ่มแบบ support group บางกรณีก็อาจมีการใช้ยาช่วยจัดการกับอาการ withdrawal หรือการลดความอยาก สิ่งสำคัญก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ลดสิ่งกระตุ้นที่จะทำให้เรากลับไปเสพติดอีก และที่ช่วยได้มากก็คือแรงสนับสนุนจากครอบครัวและเพื่อน เพราะไม่มีใครควรต้องสู้เรื่องนี้คนเดียวค่ะ ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองหรือคนรอบตัวอาจเจอกับ addiction อยู่จริงๆ สิ่งที่ทำได้เลยก็คือ โทรหาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ค่ะ เปิด 24 ชั่วโมง ฟรี มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษา หรือถ้าอยากได้การรักษาแบบต่อเนื่องนะคะ ก็สามารถไปโรงพยาบาลรัฐใหญ่ๆ ที่มีคลินิกจิตเวชได้เลย และก็อย่าลืมว่าโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชอย่างศรีธัญญา หรือสมเด็จเจ้าพระยา ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ แต่คือสถานที่ที่มีหมอและนักจิตวิทยาเฉพาะทางเก่งๆ คอยช่วยเหลือ เหมือนเวลาเราปวดฟันเรายังไปหาหมอฟันใช่ไหมคะ ถ้าเจอปัญหาด้านจิตใจหรือ addiction ก็ควรไปหาหมอเฉพาะทางเช่นกันค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราเห็นใครติดบางสิ่งจนงอมแงม อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะว่าเป็นแค่นิสัยเสีย เพราะบางครั้งสิ่งที่เขาเจออาจเป็นกลุ่มอาการที่ซับซ้อน และเขาอาจกำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่จริงๆ แล้วคุณล่ะคะ มีสิ่งไหนบ้างในชีวิตที่คุณเคยสงสัยกับตัวเองว่า นี่มันเป็นแค่นิสัยเล็กๆ หรือจริงๆแล้วมันกำลังครอบงำชีวิตเราอยู่ ลองมาแชร์กันค่ะ บางทีเรื่องเล็กๆของคุณอาจช่วยให้คนอื่นได้มุมมองใหม่ๆเหมือนกัน และถ้าคุณชอบการชวนสงสัยเล็กๆแบบนี้ ฝากกด subscribe ช่อง The Jolly Journey เพื่อติดตาม Jollitific ในตอนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ